JK โน๊ะขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินนะคะ คุ้มมากๆค่ะ เจ้าของขายเองแบบไม่เอากำไรนะคะ บ้านมือสองรีโนเวทใหม่ค่ะ โดยวิศวกร ซึ่งใช้วัสดุคุณภาพ สีสันดูสวยทั้งหลังค่ะ ชั้นล่างชั้นบนนะคะ ดูดีค่ะทุกท่าน เพราะรีโนเวทแล้วค่ะ ชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้สักทอง ส่วนฝาทำด้วยไม้สักทองทั้งสองด้านเลยนะคะ ตัวบ้านเงียบสงบและเย็นค่ะ ช่วงล่างปูนทาสีขาว พื้นปูนขัดมันด้วยค่ะ นี่เป็นภายในบ้านนะคะ ชั้นล่างแบบนี้ ชั้นบนแบบนี้ค่ะ ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่ได้เลยทุกท่าน บ้านเดี่ยวติดถนนทำเลดี เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ ราคา สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ พื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า ตารางวา พื้นที่กว้างขวางมากๆ มีสี่ห้องนอนเลยนะคะ และสามารถต่อเติมเพิ่มได้อีกค่ะทุกท่าน เพราะบ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะ จอดรถได้หลายคันด้วย ภายในกว้างขวาง น้ำไม่ท่วม อยู่ในชุมชนค่ะ สงบร่มเย็นน่าอยู่อาศัยค่ะ และตัวบ้านโครงสร้างดีนะคะ ถึงจะเป็นบ้านมือสองแต่ได้รับการรีโนเวทแล้วค่ะ พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสีไม่โดนใจสามารถทาสีใหม่กันได้นะคะทุกท่าน ซึ่งเบื้องต้นทางด้านผู้ขายก็ได้ทาเคลือบปลวกสีเหลืองทองให้สวยนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องปลวกเรื่องมดนะคะ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน ตำบลหนองช้างคืน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนค่ะ สนใจโทรคุยนะคะ และนัดชมแปลงจริง ติดต่อกันได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป และมี ไอ ดี ไลน์ผู้ขายด้วยนะคะ สองช่องทางการติดต่อค่ะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้น เน้นโทรและไปดูแปลงจริงด้วยตนเองนะคะ ตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ให้ชัดเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ